Columbia, Columbia, this is Houston, A O S, over. Okay, Neil, we can see you coming down the ladder now. And
ก้าวแรกของมนุษยชาติที่ไปเยือนดวงจันทร์เกิดขึ้นเมื่อ ห้าสิบสอง ปีก่อน
Twelve, eleven, ten, nine.
สิบหกกรกฎาคม
Ignition sequence start.
ปีสองพันห้าร้อยสิบสอง
Five,
องค์การนาซาของสหรัฐส่งยานอพอลโล
four, three, two,
สิบเอ็ด โดยจรวด
one,
Saturn ไฟว์ ที่ฐานยิง
zero.
จรวดที่แหลมเคนเนดี
All engine running.
รัฐฟลอริดา
We have a liftoff.
ในภารกิจเพื่อส่งมนุษย์ไปสำรวจดวงจันทร์
Liftoff on Apollo eleven.
วันนั้นนักบินอวกาศสหรัฐ สาม คน นีล อาร์มสตรอง ไมเคิล คอลลินส์ และเอ็ดวิน ออลดริน ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่
Sixteen hundred.
การเดินทางใช้เวลา สาม วันก่อนที่นีล อาร์มสตรอง จะกลายเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้เหยียบลงบนดวงจันทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง และได้รับการจารึกว่าเป็นวินาทีประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ
Surtout dans les partout où ils peuvent trouver.
Oh, it's beautiful, Mike. It really is.
ขณะอยู่บนดวงจันทร์ก่อนที่จะปักธงสหรัฐลงบนพื้นผิวดวงจันทร์ อาร์มสตรองก็ได้พูดประโยคหนึ่งที่เป็นที่จดจำมา
Yes, indeed. They've got the flag up now, and you can see the stars and stripes.
จนถึงทุกวันนี้
That's one small step for man, one giant leap for mankind.
ตามมาด้วยเอ็ดวิน ออลดริน ที่ได้ลงไปเหยียบดวงจันทร์ต่อจากอาร์มสตรอง ทั้งคู่ ปฏิบัติภารกิจในการเก็บ
I guess you're about the only person around that doesn't have T V coverage of the scene.
ตัวอย่างดินและหิน ติดตั้งเครื่องวัดแผ่นดินไหวและลมสุริยะ ส่วนไมเคิล คอลลินส์อยู่บนยาน
Roger, the E V A is progressing beautifully.
การปฏิบัติภารกิจบน ดวงจันทร์ใช้เวลาประมาณ
They're setting up the flag.
ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงก่อนที่จะเดินทางกลับสู่โลกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของสหรัฐ
We choose to go to the moon. We choose to go to the moon.
ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี รู้ดีว่าการส่งมนุษย์ไปยังดวงจันทร์ถือเป็นความท้าทายอย่างมากและไม่ใช่เรื่องง่าย
If this capsule history of our progress teaches us anything,
เลย แต่ก็เป็นความตั้งใจ ของเคนเนดี
it is that man in his quest for knowledge and progress, we choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard.
ที่จะทำให้สำเร็จ
Fifteen seconds.
Because
ความ สำเร็จของภารกิจไปเยือนดวงจันทร์ครั้งนั้น
Guidance is internal. Twelve, eleven, ten,
กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันเชิงอวกาศ
nine. Ignition sequence start.
และถูกมอง ว่าเป็นส่วนหนึ่งของสงครามเย็นระหว่างสหรัฐกับสหภาพโซเวียตในยุคนั้น
Five, four, three, two, one, zero.
ปัจจุบันการแข่งขันในเรื่องอวกาศดูจะเข้มข้นมากขึ้นในเชิงธุรกิจ มหาเศรษฐีระดับโลกหลายคนเปิดก้าวใหม่ของการท่องเที่ยวอวกาศ
To all you kids down there, I was once a child with a dream,
ริชาร์ดแบรนสันแห่ง Virgin Galactic
looking up to the stars. Now
ไปแตะ ขอบอวกาศเมื่อวันที่
I'm an adult in a spaceship with lots of other wonderful adults looking.
สิบเอ็ดกรกฎาคม เพียง เก้าวันก่อน ที่เจฟเบซอสจะขึ้นไปขอบอวกาศในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ซึ่งเบซอสตั้งใจให้ตรงกับวันครบรอบภารกิจไปเยือนดวงจันทร์ของยานอพอลโล สิบเอ็ด ขณะที่จีนเดินเครื่องเรื่องอวกาศอย่างจริงจัง ทั้งเรื่องส่งยานสำรวจไปดาวอังคารและการสร้างสถานีอวกาศ
神舟二号报告，我们乘组已进入我们的太空家园。
กว่าครึ่งศตวรรษนับจากก้าวแรกที่มนุษย์ไปเยือนดวงจันทร์ อวกาศกำลังกลายเป็นพื้นที่ชิงความเป็นผู้นำทางการเมืองและเชิงธุรกิจ แต่ในเชิงประสบการณ์ ความฝันของคนทั่วไปที่จะไปเยือนอวกาศอาจจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ชาตรี สุวรรณวลัยกร Thai PBS World รายงาน
Yes, indeed. They've got the flag up now, and you can see the stars and stripes.